เปลี่ยนสองหน้าด้วย
อ่ะ โปรเจกต์นี้มันเริ่มมาจากอะไรอะ
อ่าโปรเจกต์นี้มันเริ่มต้น เอาจริงๆเลยนะ เอาจริงเลยคือเรารู้สึกว่า เอา detail ที่มากกว่าบนเวทีเนาะ ก็คือ เราออกไปทางทาง LeayDoDee ออกไปต่างประเทศ ออกไปทำ fan meeting ทำคอนเสิร์ตนู่นนี่แล้วเราเห็นแบบ สิ่งที่เราเซอร์ไพรส์มากๆเลยคือ เรารู้สึกว่าแฟนต่างประเทศเขาเขาดีใจอ่ะ คือเขารู้สึกเหมือนแบบ อยากเห็นอยากเห็นฉันอยากเจอฉันอยากเจออยากเจอคือมันมันเป็นความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนที่เวลาศิลปินเกาหลีมาเมืองไทยใช่ป่ะแล้วเราก็จะกรี๊ดกันนู่นนี่มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย แล้วเราเลยวินาทีนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ย ด้วยฐานของแฟนคลับอ่ะเราไปได้ หลังจากนี้แล้วถัดมาหันมามองตอนนี้ศักยภาพเรามีอะไรก็คือศักยภาพเรามี T-Pop ซึ่งตอนนี้มาตรฐาน T-Pop ของเราอ่ะเอาจริงๆก็คือผมว่ามันเทียบเท่าเกาหลีได้นะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเรามีการผลักดันที่เพียงพอเราไปได้ไกลแน่ๆเราเลยเห็นว่าเฮ้ยโอกาสมันมาแล้ว เราควรจะต้องไป นี่พอพอเราจะต้องไปเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาหันมาหันมามองว่าเราจะมีแบบพันธมิตรไปยังไงได้บ้าง ก็เริ่มก็เอิญก็เจอคุณแบงค์นี่แหละที่เขาจะ support เรื่องเทคโนโลยี เพราะว่าเวลาไปพวกนี้ครับบางทีมันต้องการมันต้องการเทคโนโลยีต้องการข้อมูลหลายๆอย่างในการแบบจองตั๋วแต่การทำกิจกรรมนู่นนี่นี่มันต้องการเทคโนโลยี แล้วบวกกับทาง PaSeo ก็คือคุณป้อเนี่ยเขาก็เห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นโอกาสดีๆที่จะมีพื้นที่ให้กับวัยรุ่น เราก็เลยมองว่าเออจับมือกัน เราจับมือกันแล้วก็สร้างสิ่งนี้ให้ให้สร้างเป็นแบบเหมือนกับการทัวร์เอเชียของเราก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเราฝันถึง world tour นะ แต่ว่าขอเริ่มจากเอเชียก่อนเราเป็นพวกประเภทสไตล์คนไทยอ่ะคือขอเล็กๆก่อน ง่ายๆอุ่นใจอุ่นใจ แล้วเราเหมือนการ train ตัวเองฝึกตัวเอง เมื่อเราเติบโตถึงจุดหนึ่งแล้วเมื่อเราไปถึงวันที่เราจะ world tour จริงๆเนี่ยเราจะ proudly ในตัวเราเองมากขึ้นกว่านี้
ทำไมถึงต้องเป็น
นี่คือที่เห็น
ทำไมถึงต้องเป็นสามสามคนนี้ครับ
คือจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าพูดตรงๆคือไม่อยากไปวงเดียว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ความเป็นไทยอ่ะ เราไม่อยากให้เป็นภาพว่าคอนเสิร์ตของคนนี้คอนเสิร์ตของคนนั้นแต่เราอยากได้ภาพของความเป็น T-Pop คือ T-Pop จับมือกัน คนไทยผู้จัดไทยกับ T-Pop จับมือกัน แล้วร่วมกันทำ พา T-Pop ออกสู่ตลาดโลกนี่คือสิ่งที่เราคิดทีนี้สามวงนี้ก็อย่างที่พูดไปแล้ว ว่าเขาอยู่สุดสูงสุดของยอดน้ำแข็งแล้วอะครับ สูงกว่านี้ก็คงเป็นเทวดาแล้วเราก็คงไปเอามาไม่ได้ฉะนั้นเราต้องไปเอาเขามานี่แหละสามวงนี้นี่แหละ อ่า
ตัวแทนจุดสูงสุดเลยครับแต่ละคนนะ
อ่า ตัวแทนจุดสูงสุดตอบเลยครับ
ตัวแทนเลยตัวแทน เอา PERSES ก่อนเอา PERSES ก่อน
พี่จักพี่จักว่าไง
เอาพี่จักรก่อน
เริ่ม
ครับ
อ่าว่าไงครับ
เริ่มเลย
เอาใครมา
จาก
เอามาตัวแทนตัวแทน
ได้ยินกันแบบนี้รู้สึกยังไง
ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาอยู่ในร่วมในโปรเจกต์นี้ ต่อหน้าพี่ที่เป็นคนจัดงานเนี่ย
ครับพี่
น้องจะตอบพี่ว่ายังไง
ผมก็เอาเอาเลยเลยกราบขอบคุณทุกคนครับผมที่แบบว่าเห็นศักยภาพในตัวพวกผมทั้งสามวงครับผมแล้วก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้แบบว่าไปแชร์ประสบการณ์ให้กับชาวต่างชาติได้รู้จัก T-Pop มากขึ้นโดยที่ไม่มีเรื่องแบบกำแพงภาษาอะไรต่างๆ ให้เขาได้มาสนุกได้มาจอยด้วยกัน แล้วก็เหมือนได้ขยายฐานให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า T-Pop มันไม่ได้มีแค่นี้นะมีมากมายให้แบบให้ explore กัน ก็ขอบคุณมาก
ครับตัวแทนอีกวงหนึ่งไหม
PROXIE PROXIE
พี่กันคะ
ความยากคือวงที่สามนี่แหละโอ้ครับ ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อันดับแรกก็
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมในโปรเจกต์นี้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากผมขอบคุณมากนะครับที่ว่าเรียกใช้พวกเราทั้งสามวงพวกเรา PROXIE เองอ่าน้องๆ ATLAS แล้วก็น้องๆ PERSES ก็ตามนะครับก็รู้สึกว่าดีใจครับอย่างที่น้องจักรบอกเลยว่าดีใจที่พวกเราทั้งสามวงครับเป็นส่วนหนึ่งของ T-Pop แล้วกันครับผมที่ช่วยกันผลักดันวงการอุตสาหกรรม T-Pop เนี่ยให้เป็นที่รู้จักกว้างมากขึ้นอย่างน้อยที่เราสตาร์ทจากเอเชียก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นที่ที่ใกล้เราที่สุดแล้วก็ค่อนข้างแบบว่ารู้จักประเทศไทยด้วยอาจจะรู้จักด้วยขนบธรรมเนียมประเทศอ่าประเทศเราได้เป็นอย่างดีซึ่งทีนี้อ่ะพอเรามีโอกาสได้ไปแบบว่าถ่ายทอดวัฒนธรรมต่างๆ ได้เห็นแบบว่าความเป็น T-Pop มากขึ้นก็คิดว่าต่างชาติน่าจะสนใจวงการ T-Pop มากขึ้น
พี่เขาบอกว่าเราคือยอดแข่ง เราคือสามวงที่เป็นยอดแข่ง
ผมว่าน่าจะเป็นยอดยอดของคนอายุเยอะครับรวมกันครับ เรายังเด็กอยู่ครับเรายังเด็กอยู่ครับ
พยายามกดอายุตัวเองอยู่ ได้ไหม
ATLAS ATLAS มาแทนมาแทน ATLAS
จุดเราเราต้องเจ๋งกว่าสองคนเมื่อกี้นี้
ขึ้นมา
เอามา ทำไมถึงอยากมาร่วมโปรเจกต์กับพี่ครับน้องเฮ้ย
ผมเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมว่าพวกเราแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ครับผมที่ได้เป็นสามวงในการนำเพลง T-Pop ไทยออกไปสู่ต่างประเทศบ้างก็หวังว่าจะมอบความสุขกับทุกคนได้แล้วก็มอบความสุขกับพี่ได้
ไม่มีใครน้อยหน้าใครเลย
ไปแล้วฝากเชิญไปเชิญชวนด้วยว่าไปเชิญชวน
เชิญชวนเลยนะครับ
เชิญชวนให้ไปชม
อ่าเชิญชวนนิดนึง
ครับผมก็อยากเชิญชวนแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับที่เอ่ออยากที่จะไปดูพวกเรานะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมเรียกได้เลยว่าสนุกและมันมากๆ แล้วก็มี special เอ่อโปรเจกต์เขาเรียกว่าอะไรนะมีโชว์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามเราดูกันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไปได้ก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับผมก็ฝากติดตามรายละเอียดด้วยนะครับ
ขอบคุณโฆษกของเรานะครับ
PROXIE ไป
ใครใครใคร
จะส่งใครมาฝากส่งใครมาฝาก
ตึงมาแล้วตึงตึงเลย
ก็ก็ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสครับเพราะว่าเราเชื่อว่าคนไทยแบบว่ามีของอยู่แล้วครับแล้วก็จริงไม่ใช่แค่พวกเราสามวงแต่ว่า T-Pop โดยรวมพวกเราก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นเรียกว่าตัวแทนของอุตสาหกรรม Um, to all the international fans um, in Southeast Asia, this is a really good chance for you guys to meet us, PROXIE, PERSES, and ATLAS. So we're very looking forward to see you guys.
มาแล้วมาแล้ว
ความหวังหมู่บ้าน
ความหวัง ความหวังหมู่บ้านเราอยากจะฝากอะไรบ้างครับ
จริงๆก็พูดได้เลยว่าเราสามวงเก่งมากจริงๆครับ เป็นวงที่มีเพลงที่ดี นักร้องหน้าตาดี ค่ายที่ดี และมีผู้ใหญ่ใจดีมาอยู่ข้าง ก็ต้องก็ต้องอยากบอกว่าจริงๆคอนเสิร์ตนี้น่าดูมากๆทั้งโชว์ของพวกเราที่จะเตรียมไปใหม่หรือว่าการที่จะแบบว่า perform ให้มันดุเดือดเพราะว่าเราก็อยากให้ประเทศแบบว่าที่เราไปเนี่ยเขาชื่นชมแล้วก็ตื้นตันใจกับเรานะครับผมซึ่งประเทศแรกที่ไปก็เป็น กัมพูชาชเวสเดย์ครับ แล้วผมก็เจอกันครับผมใครที่สนใจจะไปก็ซื้อบัตรได้เลยนะครับผมแล้วก็ ใครที่ไม่ได้ไปก็เป็นกำลังใจอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ตบมือ ดีครับดีครับจบไม่ดีครับ มีอะไรไหมครับ
เอาให้
ปิดท้ายได้เหรอไม่
พี่ตัวแทน
อ่าโอเคครับคือโปรเจกต์นี้นะครับเรามีความปรารถนาดี นะครับเพราะว่าเราเห็นถึงศักยภาพของเด็กไทยที่จะ สู้เพื่อความฝันของตัวเองนะครับและนำพาความเป็นไทยผ่าน T-Pop นะครับผ่านดนตรีผ่านโชว์เต้น สิ่งที่คุณเห็นในวันนี้นะครับ คุณจะเห็นถึงหยาดเหงื่อแรงกายที่คุณจะได้เขาสะสมมาแรมปี มันไม่ใช่หมายความว่าเขาเต้นเพลงนี้แค่ครั้งแรกแต่เขาเต้นมาเป็นครั้งครั้งเป็นพันๆครั้งแล้วผมเชื่อว่าทุกคนทุกคนน่ะเต้นกันแบบเหนื่อยชิบหายอ่ะผมรู้
จริงครับ
แล้วคุณก็รู้ว่าสิ่งนี้มันจะให้ผลที่ดีกับคุณซึ่งผมอยากให้ทุกคนมาดูโชว์นี้นะครับแล้วก็มาร่วม ดื่มด่ำความสำเร็จและความมุ่งมั่นของศิลปินไทยนะครับฝากคอนเสิร์ต Hello Boys ด้วยครับผม
ฝากด้วยครับ
ฝากนิดนึงครับไม่แน่ต่อไปอาจจะมี Hello Girl ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับอินเสิร์ตเลยครับ
กล้องเลยนะคะขอมาได้เลย
ห้าสี่สามสอง
นี่นะคะก็นะคะ โอเคค่ะภาพนิ่งตอนไหนยกมือได้เลยนะคะ ต่อนะคะภาพนิ่งนะคะ
ใครต้องการตาดำโหมูได้เลยนะครับ
โอเค
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ศิลปินนะ
ที่อยู่ต่อนะคะที่อยู่ต่อนะคะโอเคที่ก่อนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราพูดนะครับ มามามาเดี๋ยวยังไงดี
มายังไงดีครับคิดถึงที่
รับหน้าก่อนนะลูก
อยู่
ครับประเทศ